ดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้ซีม่อนมาเลาะป่ารัฐบาลพี่น้องจ๋า มาชมบรรยากาศประเทศเนเธอร์แลนด์ วันนี้ก็บรรยากาศดีคือเก่า ติดลบพี่น้องจ๋า โอ้โห ติดลบ 6 องศาเซลเซียสมั้งติดลบ ข่อยคิดว่า มาหาเลาะป่าเล่นสกีพี่น้อง พุ้นบรรยากาศพี่น้องเอ้ย หิมะขาวอากลาก ว่าแม่นอันเกลือโรยหน้า แจ่มใสดีท้องฟ้า แม่ซีม่อนหันกล้องไวกะย้านตาลายนำแม่ซีม่อนเด้อพี่น้องจ้า ชมบรรยากาศหนาวๆ เย็นๆ มือสั่นๆ พี่น้อง ภาพสั่นแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า <laughs> ชมบรรยากาศ หิมะหนาๆ พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ หนาคัก ขาวดีปานหยัง สีขาวอ่องตัง ซีม่อนสิมาเล่นตรงใดเนาะ สิมาหาหม่องไหลลงพี่น้อง ก็สิบ่แม่นหม่องอันพู้นติ มอเก่าพี่น้องเอ๋ย มอเก่ามอเดิม เส้นทางเดิน เดิมเดิม หม่องเก่าพี่น้อง ป่ารัฐบาล บ่ไปไสได้พี่น้องเอ๋ย คลิปวิดีโอก็สิมีคลิปเดินป่า เอาอาหารให้เป็ด ไปโรงเรียนพี่น้องจ๋า กินโชว์ ชีวิตบ้านๆ สไตล์แม่ซีม่อนถ่ายทอดให้พี่น้องได้ชม ไปทางไสมาไสก็บ่ได้พี่น้องเอ๋ย โรคโควิด พู้นบรรยากาศ หิมะขาวอากลาก บ่มีไผเลยพี่น้อง แม่ซีม่อนเว้าเสียงดังได้ โควิดก็หายไปไสก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้คนเงียบ เขาเจ้าไปหาเล่นในสกีหม่องอื่น ในป่าบ่มีคนมาเล่นซ้ำ พอสิพาลูกไหลลงมาแล้วเด้อพี่น้องจ๋า ขึ้นมอไปแล้ว หมู่บ้านนี่ไปเล่นหม่องอันใด คนหลายๆ ก็ย้านโควิดพี่น้อง มาหาเล่นในป่าจักหน่อย วันหยุดสุดสัปดาห์ วันวาเลนไทน์ วันแห่งความรัก ก็ขอให้สุผู้สุคน มีความสุขในวันแห่งความรักเด้อจ้า สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮง แม่ซีม่อนวันแห่งความรักก็ใช้ชีวิตปกติพี่น้องจ้า สภาพเก่าๆ เดิมๆ เพิ่มเติมคือความสนุกสนานเฮฮาพี่น้อง มาแล้วเด้อพี่น้อง รอรับชม ซีม่อนแฟนน่าสิเฮ็ด <laughs> ลงหมอพี่น้องเอ้ยขอยอยากหัว สิพาลูกตีลังกาตกลงมาบ่เนาะดีๆเด้อซีม่อนเอ้ยสิไลลงมาสทาไอ้ท่าไปได้พี่น้องมาแล้ว ว้ายคือมาไว้เถอะ <laughs> เฮ้ยขอท่าเถอะว่าสามคนสอนกัน สนุกวะป่านี่เป็นของเฮาที่ไอ้บ่มีคนใดมานี่ เล่นผู้เดียวเสียงดัง ๆ ได้
Je bent je handschoen kwijt, Simon.
ถุงมือหลุดใส่ถุงมือใหญ่ถุงมืออันน้อยๆซีม่อนหายเมื่อวานนี่ ใส่ถุงมือแม่แฟนน่าลากขึ้นไปข้างบนแล้วสิแฟนน่าว่าไปว่ามากะลิ้นแข็งพี่น้องเอ้ยเย็นคักหลาย เย็นจนว่าลิ้นแข็งพี่น้องสวดสะกดคำเว้าได้ที่ได้ที <laughs> ก็อยากหัว บรรยากาศมันเย็นโพด
Wat van? Leuk.
ผู้ใดอยู่ต่างแดนเนาะพี่น้องเอ้ยหิมะตก มันก็ติดลบ มันก็เย็นซอซอซอหนาวจนว่า มือก็สั่นดึดๆคุณพี่แฟนนาลากขึ้นไปข้างบนแล้ว
Hoe gaan jullie samen?
ไหลลงมาสองพี่น้องสิตีลังกาบ่ล่ะ ใส่ภาษาภาษาบ้านๆคือกันพี่น้องเอ้ยลากขึ้นได้บ่แฟนนาเอ้ยซีมอนไปน้ำนาแล้วบ่ลากซอยพี่ซ้ำ <laughs>
Boven, ja?
พ่อจะขึ้นไปซอยบ่เนาะมีรุ่นพี่น้อง เห็นลูกลากขึ้นไปบ่ไหวส่งจะได้ซอยคือเก่าซิมอนไปรอถ่ายอยู่ของบนโน้นผุนพี่น้อง ไปไปมามาพอกับซอยคือเก่าไม่ได้ขี่มาสามคนอีกคือเก่าบ่เงียบเงียบพี่น้องเอ้ยจะคนไปใส่ก็เสียงดังๆในป่าผู้เดียวพี่น้องปันผีบ้า <laughs> หัวเราะเสียงดังเว่าเสียงดังได้พี่น้องจ๋าใส่ไหลลงมาอีกสักรอบเนี่ยคลิปวิดีโอนี่ก็ขอคลิปวิดีโอยาวๆสักหน่อยหนึ่งเด้อจ้าเอาบรรยากาศถอยหลังของพี่น้องถอยไปถอยมาเหยียบขี่ม้าซะเนาะว้ายมาแล้ว เอาไปทั้งไซน่ะนะสองพี่น้องไหลลงมา <laughs> คือยอดเยี่ยมแท้ <laughs> มันมีการหยาดเลยว่ะเว้ยเก่งคัก ไป เอาอีกจักรอบ พอคือกาปล่อยลูกลงมาสองคนเนาะ <laughs> เอากระเป๋าออกเนี่ย
Ik alleen.
เอาแล้วบัดที่นี่ พอว่าขี่นำลูกเลยที่นี่ เด็กน้อยสิขี่มาสองคนเองพี่น้องจ้า ป่านี่ มีแต่ซีม่อนแฟนน่ะ เอิ้นหัวเราะเกิกๆ ว้ายมาแล้ว <laughs> แนวหลากมีอันเดียวพี่น้องเอ๋ย ญาติลูกเล่นแล้วพี่นี่เอาแม่นเด็กน้อยจะสนุกคือพอจะสนุกแทนเด็กน้อยเนาะ
Oké, doe maar.
ซีม่อนหัวเราะกักกัก มักคัก ส่งสีมวนแฮงพี่น้อง วันหยุด เด็กน้อยอยู่บ้านหลายๆวันหยุดกะเบื่อหน่ายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีๆกับพาลูกมาสูดหายใจข้างนอก เอาซีม่อนจะขี่ม้าผู้เดียวละพี่น้อง หรือจังไหนเอาแฟนนามาสองคนพี่น้องชมชม <laughs> ก้อยบอกได้พี่น้อง จับดีๆเด้อ ไล่เขาต้นไม้เด้ แม่ยังไงพี่น้อง <laughs> มันมีการหยาดเลยวะ สนุกวะ นาสั้นทะเลเลยไหลลงมา เอาว่าคืนอีกบ่
Dat is leuk.
โอ้มวนคัก ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เขามารับชมให้กำลังใจช่อง Simon NL channel ด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตามให้กำลังใจ แม่ซีม่อนก็สิเฮ็ดคลิปสไตล์บ้านๆให้พี่น้องได้รับชม คือเก่าละจ้า ฝากติดตามคลิปต่อไปนะเด้อจ้าว่าแม่ซีม่อนจะเฮ็ดคลิปสไตล์แนวใดให้พี่น้องได้รับชมเด้อจ้า ฝากคลิปต่อไปเด้อจ้ามาก็กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กันและกันเด้อจ้า บ๊ายบาย